พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หก การงานอาชีพ
แผนภาพความคิด แผนภาพความคิด Mind Map เป็นการถ่ายทอดความคิด หรือข้อมูลต่างๆในภาพรวม เพื่อแสดงการเชื่อมโยงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ระหว่างความคิดหลัก ความคิดรอง และความคิดย่อยที่สัมพันธ์กัน นำเสนอเป็นข้อความ สัญลักษณ์ หรือภาพ โดยใช้สีและเส้น เรามาดูตัวอย่างของแผนภาพความคิดแต่ละแบบกันเลยนะครับ ตัวอย่างแผนภาพความคิดแบบใยแมงมุม แสดงให้เห็นการเชื่อมโยงของข้อมูลเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ระหว่างความคิดหลัก ความคิดรอง และความคิดย่อยที่สัมพันธ์กัน และนี่คือตัวอย่างแผนภาพความคิดแบบขั้นบันไดนะครับ แผนภาพความคิดแบบขั้นบันได แสดงให้เห็นลำดับขั้นตอนในการทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งตั้งแต่เริ่มต้น จนถึงสุดท้าย แผนภาพความคิดแบบปฏิทินเวลา แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการหรือวิวัฒนาการของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้น จากอดีตไปสู่ปัจจุบัน และอนาคต